สวัสดีครับ สอนผลิตคลิปวิดีโอเปิดกล้องแบบนี้ ขอกล่าวสรุป OBS ก่อนนะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วนหลักๆนะครับ 1 คือฉาก 2 คือแหล่งสัญญาณ ในแต่ละฉากสามารถเพิ่มแหล่งสัญญาณ 3 ตั้งค่าเสียงไมค์ต่างๆนะครับ 4 การตั้งค่าบันทึกวิดีโอหรือสตรีมหน้าจอไลฟ์สด อันดับแรกต้องเพิ่มฉากก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 5 ฉากครับ อาจจะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ฉากที่ 4 ฉาก 3 ฉาก 5 นะครับ สาธิตฉาก 2 นะครับ ขี้เกียจตั้งชื่อฉาก ถ้าคุณจำได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อฉากนะครับ ฉาก 2 ผมเพิ่มแหล่งสัญญาณนะครับ ตามนี้ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กัน วันนี้คือเพิ่มแหล่งสัญญาณที่มีชื่อว่า Video Capture Device สามารถคัดลอกบางสิ่งบางอย่าง ใส่ในฉากใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอก ภาพนี้ก่อนเลยนะครับ ภาพชื่อภาพที่ 3 คลิกขวา คัดลอกนะครับ เดี๋ยวผมคัดลอกไปวางนะครับ กดเครื่องหมายบวกในหัวข้อฉากครับ ผมเพิ่มฉากที่มีชื่อว่าฉากที่ 7 นะครับขี้เกียจตั้งชื่อใหม่นะครับ ตอนนี้ว่างเปล่า แหล่งสัญญาณไม่มีนะครับ ลากเมาส์มาบริเวณแหล่งสัญญาณ ในกรณีวางนะครับ คือคลิกขวาแล้ววางอ้างอิงวางซ้ำหรือวางอ้างอิงได้นะครับ ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติม สรุปว่าวางนะครับ ผมวางรูปภาพ กรณีการเพิ่มเปิดกล้องลักษณะนี้ด้านล่างขวา หมายถึงกดเครื่องหมายบวกในแหล่งสัญญาณฉากที่ 7 นะครับ Video Capture Device หัวข้อนี้นะครับ Video Capture Device กดตกลงครับ ขี้เกียจเปลี่ยนชื่อครับ โอเค อุปกรณ์นะครับ ลากเมาส์มาชี้บริเวณอุปกรณ์ เลือกได้ครับ ที่คุณเสียบ USB กล้องต่างๆครับ กล้องนี้ก็ใช้ได้นะครับคุณผู้ชม จอมืดแบบนี้ขึ้นแสดงว่ากล้องมีปัญหานะครับ ปรับย่อขนาดให้มันพอดีนะครับ ตามต้องการ คือคลิกบริเวณสิ่งที่คุณต้องการลากนะครับ สมมุติตอนนี้มันไม่ได้คลุมกล้องคุณก็ลากเมาส์มาชี้คลิกนะครับ ให้มันคลุมสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วลากจึงจะลากได้นะ โอเคนะครับ จัดวางบริเวณที่ต้องการฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็แล้วแต่นะครับ มือใหม่ก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมายนะ ซับซ้อน แต่ถ้าต้องการเพิ่มฟิลเตอร์นะครับ ลากเมาส์มาชี้ที่บริเวณ Video Capture Device คลิกขวาเมนูเด้งขึ้นมาคลิกคำว่าฟิลเตอร์ครับ ก็ลองใส่มั่วๆได้นะครับฟิลเตอร์มีอะไรบ้างในหัวข้อฟิลเตอร์ตรงนี้บวกนะ สามารถใช้ chroma key ได้ฉากเขียวนะครับ ตัดแสงรบกวนคุณภาพกล้องคุณต้องดีเยี่ยมนะ จึงจะใช้ chroma key ได้ ตอนนี้กล้องผมกากมากนะ แสงต้องได้นะ พยายามพื้นหลังเป็นสีเขียวตัดพื้นหลังทิ้งไปใช้ chroma key นะครับ ในส่วน เอฟเฟกในส่วนอื่นๆนะไม่ว่าจะ crop การตัดด้านซ้ายด้านบนด้านขวาก็สามารถใช้ได้ หัวข้อ crop path ครับที่ใช้บ่อยๆ crop path กับ chroma key นะ ส่วนการเพิ่มแหล่งสัญญาณ ในตอนนี้อยู่ในฉากที่ 7 อยู่นะครับ ก็คลิกบวกคุณเพิ่มอะไรได้บ้าง เพิ่มรูปภาพนะครับ ต่อไป เพิ่มอักษรตัว T Play Capture หมายถึงบันทึกหน้าจอทั้งหมดเดี๋ยวลองคลิกเพิ่มนะ สื่อ Display Capture กดตกลงครับ ก็สามารถย่อนะครับ ย่อไอ้ Display Capture นี่ฮะถ่ายทอดทั้งหมดของหน้าจอแบบนี้ สัญญาณอะไรได้บ้าง เพิ่มได้หลากหลายคุณผู้ชมลองเข้ามาเล่นนะครับ ต้องการลบ คลิกขวา ลบ โอเค ครับผม สามารถบรรยายครับ เปลี่ยนฉากได้นะครับ ต้องการคัดลอกไปวางในฉากอื่น อย่างเช่น ตอนนี้คลิกให้มันคลุมสีแดง กล้องตรงนี้นะครับ เปิดกล้องอยู่คลุมสีแดง คลิกขวา คลิกคัดลอก สลับไปที่ฉากที่ 2 ต้องการวางคือ วางบริเวณแหล่งสัญญาณนะครับ คลิกขวาวางอ้างอิงแหล่งสัญญาณนะครับ ก็ลากไอ้ตรงนี้นะ ลากมานะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ ฉากที่ โอเค ลองเปลี่ยนมุมนิดนึง ฉากที่ 2 ฉากที่ 7 นะครับ ฉากที่ 6ก็ว่ากันไปในการบรรยายต่างๆนะครับ ถ้าคุณต้องการมีกล้องโผล่ทุกฉากก็วางกล้องของคุณไว้ทุกฉากนะครับ ก่อนจะเลื่อนก่อนจะแก้ไขหัวข้อใดๆในแหล่งสัญญาณนะครับ คลิกให้คลุมสีแดงก่อนนะ หัวข้อใดจะรูปภาพจะอักษรอะไรก็แล้วแต่คลิกให้คลุมสีแดงก่อนนะครับ ต้องการลบ โอเค นะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ จัดวางได้โอเคแล้วสามารถคลิกบันทึกได้เลยนะครับ แล้วกระบวนการตั้งค่าต่างๆนะครับ การ stream ไลฟ์สด Facebook YouTube หรือการตั้งค่าไมค์ การตั้งค่าปุ่มลัด ตั้งค่าเหล่านี้นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวดูคลิปใน playlist OBS นะ เดี๋ยวฝากคลิปเอาไว้ในตัวไอมุมขวาหรือคำบรรยายใต้คลิป description นะครับ กดติดตามดูเรียนรู้ใน playlist มีคลิปวิดีโอหลากหลาย บ้านๆธรรมดา น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ